ก็ปิดประชุมได้เลยครับ
ครับ จริงๆแล้วต้องให้อาเสกปิดประชุมนะ แล้วผมก็พูดในเรื่องเดียวกับของอาเสกนี่แหละ คือช่วงหลายวันมาเนี้ยผมสุดนะ คิดว่าผมอยู่กับมือถืออยู่กับการตัดต่อคลิป อยู่กับการหาสมาชิกหาทุนอะไรพวกเนี้ย ก็เรียกว่า เจ็ดแปด เดือนที่ผ่านมาก็ผมคิดว่าผมเป็นคนหนึ่งที่ผมทุ่มเทเต็มที่เพื่อให้กลุ่มนี้เกิดขึ้นให้ได้นะครับ แล้วมันก็มาถึงวันนี้แล้วนะครับ ก็ถือว่าเราจะส่งข้ามปีละ กลุ่มโสดาโพธิสัตว์ ผมสุดแล้วเนี่ยผมหาคำตอบ ผมเป็นคนที่ คิดว่าชาตินี้เนี่ยเป็นคนที่มีบุญคือ เมื่อตัวเองได้แล้วต้องให้คนอื่นได้ด้วยนะครับ ถ้าผมรู้เรื่องโพชฌงค์เจ็ดผมต้องให้คนอื่นรู้เรื่องโพชฌงค์เจ็ดด้วย ถ้าผมรู้เรื่องสติปัฏฐานสี่คนอื่นจะต้องรู้เรื่องสติปัฏฐานสี่ด้วย นี่เป็นปณิธานที่ผมมีอยู่ในใจลึกๆนะ และถ้าผมรู้เรื่องอะไรของพระโพธิลักษณ์ผมจะต้องเอาความรู้นั้นมาบอกกับพวกเราด้วย นี่เป็นส่วนที่ผมผลักเพื่อนมาโดยตลอดทำให้ผมมีหนังสือของชาวอโศกเนี่ย น่าจะมากที่สุดองค์หนึ่งที่เขียนเรื่องของสันติอโศกนะครับ แล้วเมื่อผมไปอยู่ไต้หวันเนี่ย ผมก็ไปเขียนเรื่องมหายานสามเล่มสี่เล่มออกมาทำสื่อทำซีดี ผมก็จะต้องรู้ให้ได้และผมก็เอามาบอกคนอื่น อันนี้คงจะเป็น ชะตาลิขิตที่ผมเนี่ยกำหนดกับตัวเองว่าเป็นคนขยันเป็นคนที่ แปลงประสบการณ์ทุกอย่างออกมาให้มันเป็นทุนแล้วก็แจกจ่ายคนอื่นไป ผมคงทำอย่างนี้มาหลายชาติแล้ว แล้วสิ่งที่ทำมาเนี่ย พอพอทำไปทำมาเนี่ยมันมามาลงตัวที่โสดาโพธิสัตว์ แต่เดิมก็คิดว่าจะไปเป็นอาแปะแก่ๆอยู่ที่ โรงเรียนฉือจี้จะไปเป็นจิตอาสา จะถอดรูปความเป็นพระออกไปเป็นฆราวาสแล้วไปทำงานจนแก่ๆแล้วก็ตายไปชาติหน้าผมจะเกิดมาเป็นฉือจี้นะครับ เอ๊ะเอาไปมามันมาโดนเรื่องโควิดนะ แต่การที่เป็นคนขี้เกียจไม่เป็นเนี่ยผมก็คิดดำริสร้างองค์กร เอ๊ะเราไปเป็นฉือจี้ไม่ได้งั้นเราทำของเราเองเลย ฉะนั้นก็ขอขอบคุณทุกๆท่านไม่ว่าจะเป็นสัมมาบัณฑิตยุคแรกๆ แล้วก็เหลือท่านทั้งหลายที่อยู่ในปัจจุบันเนี่ย ก็ช่วยเมตตาผมด้วยนะครับ ช่วยกันเกาะเกี่ยวกันไปนะครับ มันยากนะ มันยากนะที่เราจะมาคุยกันได้ทุกๆวันพฤหัสเนี่ย ผมยืนยันว่ายากมากเลย เพราะแต่ละคนเนี่ยทุกวันนี้ก็มีภาระ มีความผูกพัน มีปัญหา มีเรื่องราวของตัวเองอยู่ เพราะฉะนั้นตราบใดที่ยังคงมีวันพฤหัส ตราบใดที่ยังมีคนเข้ามาร่วมประชุมในวันพฤหัส ผมจะเป็นคนคนนั้นที่จะพยายามเข้ามาให้ได้ทุกวันพฤหัส นะครับ ผมก็หัดตัวผมเองด้วย แล้วผมก็ชัดเจนเหมือนอย่างที่เกตว่าการประชุมกันหนึ่งนิด การแลกเปลี่ยนกันหนึ่งนิดอาจจะทำให้พวกเรามีพลังนะครับ แลกเปลี่ยนกัน สุดท้ายผมบอกว่าทำไมผมหายนะ คือช่วงหลายวันมานี้เนี่ยผมไปพบระบบ เอ่อ เรียกว่าอะไร ระบบการแช่น้ำร้อนนะครับ ซึ่งมันจะเป็นแค่เพียงอุปกรณ์คล้ายๆกับเครื่องดูดฝุ่นเนี่ยนะ แต่มันเป็นของไต้หวันที่เขาไปองค์ความรู้ของเยอรมันมา และมันสามารถปั่นให้น้ำร้อนเป็นฟองขึ้นมาด้วยการสั่นสะเทือนนะ แล้วก็มี มีใส่โอโซนมันสามารถปั่นกลิ่นโอโซนขึ้นมาได้จากเครื่องเครื่องหนึ่ง แล้วก็ติดระบบน้ำร้อนเข้าไปให้มันได้เป็นความร้อนระดับ สี่สิบสอง องศาผมเน้นนะ ร่างกายคนเราเนี่ยแค่ สามสิบเจ็ด องศา แต่เครื่องนี้มันสามารถที่จะเชื่อมน้ำร้อนให้กลายเป็น สี่สิบสอง องศาได้ โอ้ผมซาโตริเลยนะเรื่องเหล่านี้ในอนาคตผมจะมาบอกให้ฟังตั้งหลายอย่างว่าสิ่งที่อาเสกพูดเมื่อกี้นี้ว่าจะต้องวิ่งให้ได้วันละหกกิโลเนี่ย อุณหภูมิในร่างกายเดี๋ยวอาเสกตบท้ายผมอีกทีหนึ่งนะว่าอุณหภูมิในร่างกายเราเนี่ยจะสูงขึ้น บอกได้เลยว่าทำไมคนเป็นโรคมะเร็งมันถึงต้องรักษาด้วยความร้อนเพราะว่าร่างกายคนเราเนี่ยเมื่อเกินอายุ ห้าสิบหกสิบ ปีขึ้นไปแล้วเนี่ยอุณหภูมิในร่างกายเราจะตกลง นะ มันจะตกลงมันจะมันค่อยๆหย่อนลงไปทำให้ร่างกายเราค่อยๆหดตัวลงสารพิษต่างๆที่มันตกค้างอยู่ในตัวเราเนี่ยอีกหน่อยมันก็จะกลายเป็นไขมันมันก็จะกลายเป็นสารพิษ ตกค้างผมเนี่ยปีนี้ขึ้นปีหกสิบหกแล้วเนี่ยไอ้ผมรู้สึกว่าร่างกายผมทรุดอย่างรวดเร็วเลยนะตั้งแต่ก่อนเนี่ยผมขยันกว่านี้อีก เพราะฉะนั้นพอขึ้นปีนี้ผมมาได้คำตอบเรื่องความร้อน วันตู้เจียติ้งเซินมิงก็คือว่า ท่านจะต้องทำตัวของท่านให้ร้อนขึ้นวันละครั้ง นะหรือว่า สามสิบ วันท่านต้องทำให้มันร้อนขึ้นมาจนถึงเกินห้าองศานะจาก สามสิบเจ็ด ขึ้นไปเป็น สี่สิบสอง นี่เป็นมาตรฐานที่ชาวเยอรมันเขาค้นพบว่า มันจะไปขยายหลอดเลือดขยายสารพิษแล้วมันดึงออกมาได้ปรากฏว่าไอ้เครื่องนี้ซึ่งราคาแสนหนึ่งเนี่ยนะ ในอนาคตผมจะไปเสนอให้อาเกตเนี่ยมาพิจารณาดู เสนอให้อาโยพิจารณาดูเสนอให้ อาจารย์พานุ สามสี่ แห่งที่พวกเรามีอยู่นะติดตั้งเครื่องนี้เข้าไปนี่โอ้มันจะช่วยคนได้อย่างมหาศาลเลย นะผมคิดว่าแสนหนึ่งเนี่ยมันมันมันไม่ไม่แพงเลยนะ ผมจะเป็นคนขับเครื่องแล้วผมไปลองมาสองวันละโอ้ได้ประโยชน์มากไอ้ที่ผมปวดเมื่อยเนี่ยมันแทบจะหายไปเลยนะแล้วถ้าเผื่อผมทำมันแค่เดือนละสักสิบครั้ง ผมจะมีอายุแปดสิบปีได้อย่างแข็งแรงมากเลยนี่เป็นความรู้ใหม่ซึ่งผมดีใจมากเลยเดี๋ยวผมจะอัดเป็นคลิปแต่ผมพูดให้ท่านรู้ว่าเมื่อตัวท่านไม่มีความร้อนเมื่อท่านไปกินน้ำแข็งเมื่อท่านไม่ออกกำลังกาย อะไรที่มันพึ่งพากันอยู่เนี่ยมังสวิรัติอะไรทั้งหลายเนี่ย มันก็แค่ชะลอแต่ถ้าเผื่อทำให้ตัวของท่านอุณหภูมิเพิ่มขึ้นห้าองศา สักสิบห้านาทีเท่านั้นมันจะขับสารพิษออกจากตัวเรานะครับเพราะมันเหนือกว่าสมุนไพรมันเหนือกว่าการ ขับถ่ายสารพิษมันเหนือกว่าอีกตั้งหลายหลายอย่างที่ผมเข้าใจมาวันนี้คือติ่งของประสบการณ์เลยนะคือการเพิ่มอุณหภูมิของตัวเองให้ได้ห้าองศา อย่างน้อยสักครั้งหนึ่งต่อวันมันจะขับถ่ายสารพิษออกมามันจะไปแก้ปัญหาเรื่องการอุดตันของหลอดเลือดอะไรได้มากมายเลยนะครับขออภัยที่พูดเกินไปหนึ่งนาทีนะกลายเป็นห้านาทีแล้ว อาเสกช่วยตอบอีกท้ายอีกทีหนึ่งครับขอบคุณครับ